หอยเต็มเลยนี่นะ
อืม
หอยอะไรคะหอยนางรมจ้าหอยนางรมอยู่บางขุนเทียนเองครับใกล้ๆกรุงเทพ
โอเค
มองเห็นเขาก็เบื่อเนาะ
แต่ก็มีคนที่เก็บขายมีครับมีเขาจะเนี่ยแล้วเขาจะเหลือแต่ตัวเล็กๆเนี่ย
นี่ครับนี่เลย
รองเท้าไม่ใส่ ระวังเปลือกหอยบาดเด้อครับขอบคุณมากที่เป็นห่วงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เป็นห่วงครับผม
ตอนนี้
แต่เราไม่ได้ลงนะเราจะอยู่ในเรือกันเป็นหลัก
เราอยู่บนเรือนะเราแล้วเขาถามว่ามีลิง
เนื้อบาง
มีวะมีแต่เปลือกวะเจอปะ
ไหมไม่มีนะฮะ
ตัวนี้ไม่มีลิงนะครับตัวนี้ไม่มีลิง
เจอตัวปะ
มีแต่ลิงจักจักอะครับ
ดูยังไงครับคุณสิทธิชัย
นี่โจ้ลองดูตัวนี้ดิตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณสิทธิชัย
นี่นะครับเดี๋ยวสอน
นี่
ดูยังไงก็คือ
วิธีดู
ให้
เราจะดูที่
น่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวเขาจะหนาๆอย่างเงี้ยแล้วบางๆอย่างเงี้ยก็คือเนื้อน้อย
ตัวล่าง อันนี้ไม่มี
อย่างเงี้ยตัวเขาจะหนาๆนะเนี่ยเขาจะ
อันนี้พอได้
เนี่ยเขาจะมีความหนาของตัวเขาอยู่
พี่โจโชว์ให้ชัดนิดนึงโชว์ให้ชัดนิดนึง
นะ นี่แกะ
เอางี้แกะโชว์ตัวนี้เลยดีกว่า แกะโชว์ตัวนี้เลย
ไม่แล้วเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะใช่ไหม
สาธารณะครับสาธารณะครับ
โอเคเราไม่ได้มาลุ
ลุกล้ำพื้นที่
เป็นหอยนางรมหมดเลยนี่ นะ
เห็นผู้ชมเห็นไหมครับ
แต่ตัวจะไม่ใหญ่มาก เพราะว่าใหญ่ๆเขาเอาไปหมดละ ขอเขียงหน่อย
เดี๋ยวจะดูวิธีการแกะหอยนางรมสดๆให้เราดูนะ
อุ้ยเอาฉากกระเทาะทีนี้ทำกระเทาะหน่อย
เวลางัดก็จะมีนี่ไขควงปักแบน
อืม
เนี่ยเราก็จะ เซาะตาม ทางพวกนี้แล้วก็ค้อน
นะ
ก็จะได้เป็นประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่หินนะเนี่ย หอย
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 นี่ ลองดูเนื้อกันนี้มีป่ะ
นี่หอยนางรม
หอยนางรม
อ้วนอยู่นะ
เดี๋ยวดูเนื้อก่อนดูเนื้อ
สดๆเลยนะ
แงดีแงเนื้อดี เขียงอ่ะเขียงมา
อยากให้เราทำอะไรบอกได้นะครับ ไปพัทยาก็ได้นะครับแบบนี้ ถึงเรือเราจะเล็กแต่เรานะครับ
ไก่มั้ง
เราจะมากินหอยนางรมสด
เฮ้ยมีอยู่
เฮ้ยนี่
นี่โอ้โห
ๆน้ำจิ้มอยู่ไหนวะ
จิ้มกระถินนี่พร้อม
นี่พร้อมครับขาดแค่หอมเจียวนะฮะ
นี่ หอมเจียวอย่างเดียว
ป๋าตักแล้วกันนะ
เดี๋ยว
จัดไปจัดไป
ลองให้ก่อนเลยหนึ่งตัว
test เลย test ระบบ
นี่เรา อุปกรณ์เราพร้อมมาก
โชว์ก่อนโชว์กล้องก่อน นี่
นี่ครับ
กินได้วะ
มับไว้
สวัสดีครับ86ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
กูสามโก้เอาเขาไม่ลงจริง
สดวังจ่าอุ๋ยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโรยก่อนนะ ช่ำๆเลย ไม้สั่นหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่ครับ
อืม
ปิน ดีว่ะ